สัญญาของเราคืออะไรคะ ถ้าเพลงหยุดแล้ว ถ้าได้นั่งเก้าอี้แล้วห้ามอะไร ห้ามผลักเพื่อนนะคะ ห้ามผลักเพื่อนลงจากเก้าอี้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปค่ะ ไปกันเลย
パニックパニックパニック、みんなが慌ててる。オラはすごいぞ、天才的だぞ。パワフルパワフルパワフル全開なミサイル。おバカな一日元気だぞ。ナンパをするなら
อ่าฮึบเอาเร็วรีบนั่ง เธอ เธอ ให้คิดใหม่ ให้คิดใหม่ จะนั่งตัวเดิมหรือจะนั่งตัวใหม่ เธอ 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 เรามีอะไรจะบอก เธอขยับไปหน่อยก็ได้ไง เธอก็ได้เก้าอี้แล้ว โอ้ ยังไง ทางนั้นนั่งไหน อ่ะ ไม่เป็นไรขอเสียงปรบมือค่ะ อย่าลืมนะลูก หันมองซ้ายมองขวาก่อนว่าเรามีเก้าอี้ว่างไหมนะ โอเคไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะ อ่ะ ดูเก้าอี้ดีๆ บางทีเราไม่ต้องแย่งเพื่อนก็ได้นะ เผื่อทางด้านซ้าย หรือด้านขวาของเรามีเก้าอี้นะคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไป
任せておくれよ。さんにもよにも推しが肝心。
เพลงหยุดไหมเนี่ย เอ๊ะ ห รือจะนั่ง
Come on baby, come on baby 玉ねぎ食べれる？そんな目して見つめちゃ照れるよ。
ยัง อ่ะรอบนี้ เล่นเก้าอี้หรือยัง
当然当然オラは人気者。パニックパニック。
เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นคะ สวัสดีค่ะ หนุ่มน้อยชื่ออะไรคะ I don't know. What's your name?
I'm 姚佳玉。
Oh, Yuan Chong Where you come from?
I am from China.
โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มต่างชาติของเราด้วย ไม่เป็นไร โอเค very good อ่ะทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะ Thank you. โอเค อ่ะทุกคน ฮึบอ่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไป เฮ้
パニックみんなが慌ててる。
อ่ะทุกคนเต้นไปด้วยนะ อ่ะเต้นไปด้วย
オラはすごいぞ、天才的だぞ。
อ่ะ
将来楽しみ。
เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้ก็เต้นอย่างเดียวไม่สนใจอะไรแล้วนะ เฮ้ย โอ้โหเออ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 เอาเต้นไปเอาเต้นเอาเต้นไปเต้นไปเต้นไป ฮึบเอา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  เกิดอะไรขึ้นคะ อ้าวมือด้วยได้รับของรางวัลแล้วบ๊ายบายอ่ะลุกขึ้นยืน โอ้โห เราต้องสู้นะ แล้วดิฉันเกรงมากเลยเมื่อกี้นี้สองคนที่เขาบั๊มกันนะคะ โอ้อย่าบั๊มน้องแรงนะ <laughs> อ่ะเอาพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปค่ะ อ่ะเอาอันนี้ก็เต้นจริงจังมากนะ อ่ะทุกคนเต้นไปด้วย เฮ้
おバカな一日元気だぞ。不良にとっても。
ยังยังยัง อ่ะนั่ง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  เกือบไปแล้วนะเราอะเกือบไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ เกือบเหมือนกันใช่ไหมอ่ะอยากให้สาวๆลุกขึ้นยืนก่อนลุกขึ้นยืนก่อนลูกอ่ะอ่ะมามาด้านหน้ามาด้านหน้าสองคนฮึบอ่ะเดี๋ยวเราให้เป่ายิงฉุบแข่งกันหันหลังหันหลังหันหลังชนกัน แล้วเราจะตัดสินโดยเกม ที่เรียกได้ว่าเป่ายิงฉุบ ใครจะออกค้อนกระดาษกรรไกรออกเลยนะพี่อ้อมนับหนึ่งถึงสามชูมือขึ้นไปข้างบนเลยนะจะเป็นค้อนกรรไกรกระดาษแล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นการตัดสินนะถ้าชนะได้อยู่ต่อหนึ่งสองสามฮึบไปยิงฉุบ โอเคขอเสียงปรบมือค่ะหันมา โอเคไม่เป็นไรสาวสาวแสดงออกอะไรลูก ออกอะไรคะเมื่อกี้นี้ กรรไกรทางด้านนี้ออกอะไรไปคะ ค้อนค้อนชนะกรรไกรขอเสียงปรบมือด้วยรับของรางวัลเลยลุกขึ้นยืนค่ะ เฮ้ย ได้ครับอันนี้ผู้แข่งขันของเราแบกเก้าอี้เองแล้วนะคะ โอเคโอเคโอเค อ่ะโอเคอ่ะน้องๆคะหลบก่อนนะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป
任せておくれよ。いちにもはちにも
อ้าวไป
逃げが大切。 Come on baby, come on baby 牛乳飲まない。好きになっても結婚しないぞ。
เออเออ
人気
เอาสิ เอาเต้นไปด้วยเต้นไปด้วย
パニックパニックパニックみんなが
อ่ะทุกคนอย่าเอามือจับเก้าอี้นะคะอย่าเอามือจับเก้าอี้ค่ะ
オラは偉いぞ感動的だぞ。
เอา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  ทางด้านนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ไหนเราเล่าให้ฟังนี้เกิดอะไรขึ้น นั่งนั่งไม่ได้เก้าอี้ไม่มีใช่ไหมเอาโอเคไม่เป็นไรขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มหล่อของเราด้วยค่ะ แล้วขอทุกคนนะทุกคนลุกขึ้นยืน เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเอาเก้าอี้ออกก่อนเนาะโอเค เฮ้ยเก่งมากช่วยด้วยมีการช่วยด้วยแสดงว่าเล่นบ่อย อ่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป
的だぞ良い子も大変だ。
ฮึบ อ้าว อ่ะรอบนี้ใครจะได้ ห้ามเอามือจับเก้าอี้ค่ะทุกคน ไม่เอามือจับเก้าอี้นะคะ โอเค ฮึบ
Come on baby, come on
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุดสะดุดระวังด้วยระวังด้วย
そんな
เออโอ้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 
見つめちゃ照れる父さん
อ่ะ รอบนี้จะเป็นของใครเก้าอี้จะเป็นของใครอ่ะโอ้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 ไม่เป็นไรขอเสียงปรบมือให้กับสาวสวยของเราด้วยค่ะ
父さんほらほら。